สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Wake Up Thailand นะครับตื่นมารับอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆที่นี่ทาง Voice TV สวัสดีครับอาจารย์ศิโรตม์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชูวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เริ่มกันที่ตัวเลขล่าสุดนะครับที่เขาแถลงออกมานะครับจากศูนย์โควิดนะครับ
ครับ
โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยนะหรือสบค โฆษกคนนี้ก็ดังมากขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะนั่นคือ
ฮะเสทวีสิน
ยังนายแพทย์
อ้าวนายแพทย์เหรอ
นั่นนะ
ดูหลังๆดูก็ทหาร
พี่ถึกก็ไปย้ายกระทรวงให้นะฮะพี่ถึกก็ย้ายไปแล้วตั้งเป็นพลตรี แต่ว่ายังไม่เป็นนะฮะยังเป็นนายแพทย์อยู่นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน ท่านนายแพทย์ทวีสินบอกอย่างนี้ฮะผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นมาในวันนี้111ราย รวมยอดผู้ติดเชื้อสะสมนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ 2,369 รายนะครับหายป่วยกลับบ้านไปแล้วเนี่ยนะฮะ เป็นตัวเลขที่ คนจีนจะมองว่ามงคลนะฮะ 888 888 หายกลับบ้านไปแล้ว
ฮะ แต่อย่าอยู่ที่ตัวนี้นะฮะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะตัวนี้
ครับหยุดไม่ได้นะฮะ888 เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอา888ไปหักจาก 2,369 เนี่ยนะฮะเราก็จะได้ยอดผู้ซึ่งอยู่
ยังอยู่โรงพยาบาลประมาณ 1,500
ใช่ ยอดผู้อยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะฮะมันนิ่งๆอยู่ประมาณ 1,400 ปลายๆมาพักหนึ่งละ
ครับ
นะครับเพราะว่ามันก็มียอดผู้หายในแต่ละวันนะครับ ผู้ซึ่งป่วยอยู่ในโรงพยาบาลยังไม่ได้กลับบ้านเนี่ยนะฮะ โดยรวมนะฮะออกมาอยู่ที่ 1,481 คราวนี้ถ้าไปดูยอดผู้เสียชีวิตในวันนี้เพิ่มขึ้นมาอีก3ราย ซึ่งทำให้ยอดผู้เสียชีวิตรวมตอนนี้ถึง30รายแล้วนะครับ30รายนะฮะคราวนี้ก็รายงานเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เป็นข่าวตั้งแต่ช่วงค่ำแล้วว่ามีผู้ซึ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ นะฮะเป็นพิธีประกอบศาสนา
ครับ
ครับที่อินโดนีเซีย
คราวนี้กลับมาปรากฏว่าในกลุ่มนั้นเนี่ยมีผู้ซึ่งติดเชื้อ
ครับ
ฮะประมาณ40กว่าราย
42 ราย
42ฮะ
ก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ยอดในวันนี้ วันนี้บวกออกมาแล้วเป็น111นะฮะอันนี้ก็รายงานกันให้ทราบ
ครับ
ก็เรารู้สึกตื่นเต้นนิดนึงหลังจากที่เห็นยอดมันตกลงมา
ครับ
50 บ้างนะฮะ
38
เมื่อวานรู้สึกดีใจนิดนึงว่ามันอยู่ที่
ครับ
51นะครับยอดผู้เสียชีวิตตอนแรกเมื่อวานเหมือนกับไม่มีแต่ว่าปรากฏว่ามี1ราย
ครับ
วันนี้ดูเหมือนว่าถ้าจะพูดสถิติในเชิงแบบกีฬาเนี่ยมันไม่ใช่กีฬานี่มันชีวิตจริง
ฮะ
ครับ
คือมันกลับมายืนอยู่ในระดับ average เดิม
ครับ
ซึ่งก็อยู่ที่ประมาณ100ต่อวัน
ครับแต่ว่าเป็น100ต่อวันที่เห็นชัดว่ามาจากกลุ่มไหนอย่างไร
ตาย 3
ซึ่งเราก็หวังว่ากลุ่มเหล่านี้จะค่อยๆลดหมดลงไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ยังมีการตกค้างการเดินทางอยู่
ใช่ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์เดินทางนะครับต้องบอกด้วยเพราะว่าบังเอิญกลุ่มที่เพิ่มกลุ่มใหญ่เนี่ย42เนี่ยเป็นมุสลิมนะครับแล้วในเมืองไทยเนี่ยคนที่ชอบหาเรื่องด่ามุสลิมก็จะเยอะนะครับก็จะมีคนบอกเฮ้ยมุสลิมทำไมมาเดินทางออกไปทำไมเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าติดเชื้อกัน
ครับ
สร้างปัญหาประเทศกลุ่มนี้เขาออกตั้งแต่ประมาณ 14-15 มีนานะครับ
มันมีกิจกรรมที่เขา
เขามีงานดาวาที่สุรวสี
ไปตั้งนานละ
นะครับซึ่งเขามีงานยังมีมา30 ปีแล้วนะครับเขาไปตั้งแต่15 มีนาสถานการณ์ในประเทศไทยอีกแบบหนึ่ง พลเอกประยุทธ์ ผู้ว่าอัศวินเนี่ยยังไม่สั่งปิดห้างเลยครับ
โอเคจำได้ช่วงนั้นยังไม่ได้ห้ามบินเข้าอะไร
เขาไปในช่วงนั้น ยังไม่ได้มีนะครับเขาไปตั้งแต่ประมาณ 14-15 เพราะว่างานมันมี
ครับ
19นะครับแล้วเขาก็ไปถึงไอ้เกาะที่จัดงานสุรวสีประมาณ17นะครับแล้วงานก็ยังไม่ได้เริ่มเพราะว่ามันพอมันมีไวรัสระบาดเนี่ยคนจัดงานเขาก็เลยยกเลิกไป
ฮะ
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปร่วมในงานอะไรเพราะว่างานมันยกเลิกก่อนเขาก็เลยอยู่ที่โรงแรม
แต่กลุ่มนี้ที่เขากลับมาเนี่ยเขาต้องไปกักตัวอยู่
กักตัวตอนนี้ก็กักตัวตามสงขลาตามโรงเรียนตามสถานบริการต่างๆเรียบร้อยแล้ว
กักตัวฮะ ครับ
ไม่ได้เป็นกลุ่มซึ่งจะแพร่เชื้อ
เขาไม่ได้วิ่งไปเที่ยวแพร่เชื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
นะฮะ
คือตอนก่อนจะบินกลับมาเขาก็มีไอ้ Fit to Fly อยู่แล้ว
ครับ
มีทุกอย่างตามระเบียบหมดเลยแล้วก็ตรวจคัดกรองในไทยก็เจอ42รายและที่เหลือก็ กักตัว
ครับ
ผมกำลังทำความเข้าใจนิดหนึ่งกลุ่มนี้ซึ่งเขาเพิ่งเดินทางกลับมาเนี่ยเขากลับมาประเทศไทยได้
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันมันมีคำสั่งที่ห้ามบินเข้าที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิใช่ไหม
ครับ
อันนั้นพวกคนไทยที่ตกค้างอยู่ในต่างประเทศไม่สามารถตีตั๋วบินกลับมาได้เนี่ย
ก็มีการจัดเครื่องบินไปรับอยู่
อืม
ที่อินชอนที่โตเกียวก็มีการ
อ๋อ
ครับ
จัดเครื่องบินไปรับอยู่
โอเคเพราะฉะนั้นโอเค
ก็จะค่อยๆเห็นการทยอยกลับมาซึ่งถูกแล้วเพราะเขาเป็นคนไทยเขามีสิทธิ์กลับนะครับจะมาบอกว่าเฮ้ยคุณมาจะมาติด คือผมว่าอยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพเนี่ยเสี่ยงติดเชื้อมากกว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเยอะครับ
ผมถาม
เมื่อวานพลเอกประยุทธ์เขาบอกแล้วว่าก็จะค่อยๆเอาคนไทยกลับมา
งั้นแสดงว่าคำสั่งของใช่กรมการบินพลเรือนไหมฮะที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเนี่ย
ฮะ ใช่
ครับ
ก็คือว่าไม่ให้มีการ ไม่ให้มีเที่ยวบินบินเข้าประเทศไทยจนถึงวันที่18เมษายน
ครับก็ยังเป็นตามนั้นอยู่
ไม่แต่ว่าคำสั่งนั้นมันไม่ได้แปลว่าเที่ยวบินพวกนี้ ที่เอาคนไทยกลับเนี่ย ไม่สามารถบินเข้าเหรอเที่ยวบินพวกนี้บินเข้าได้พิเศษเหรอ
พวกนี้เขาค้างอยู่ตั้งแต่ก่อนจะมีคำสั่งนะครับ
อ่าฮะ
ใช่ไหมคนจำนวนมากเขาเดินทางก่อนจะมีคำสั่งแล้วจะให้เขาไปกินนอนตะซุกเก้าอี้ตามสนามบินได้ยังไงครับเราคนไทยด้วยกันรอให้คนไทยอยู่
ครับ
คือ
เหมือนหมาอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ
งั้นแสดงว่าเราไม่ได้มีนโยบายลอยแพขนาดนั้น
ใช่แล้วมัน ไม่ในประกาศข้อที่4เนี่ยมีบอกไว้ว่ายกเว้นคนที่เดินทางมาจากต้นทางอยู่แล้ว
อืม
คนเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่คือต้นทางเขาไม่ได้บินมาหลายวันนะเขาตกค้างอยู่ที่กลางทางเนี่ยหลายวันแล้วใช่
อ๋อ Transit เป็น Tom Hanks The Terminal
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ก็อย่างกลุ่มอินโดนีเซียเนี่ยพองานเลิกเนี่ยเครื่องที่สุราวสีมากรุงเทพมันไม่มีเขาก็จะกลับ
อืม
แต่ว่าสนามบินกัวลาลัมเปอร์มันก็ปิดเพราะเขาก็ตกอยู่ที่สุราวสี
ครับ
เครื่องบินเข้ากัวลาลัมเปอร์ไม่มีสนามบินปิดเขาก็เลยดิ้นรนไปจาการ์ตาแล้วจาการ์ตามันก็มีการเหมาเครื่องมาเมืองไทยกันมันเขาถึงกลับได้
ครับแต่ว่าสมมุติถ้าวันนี้คุณเป็นคนไทยแล้วคุณอาศัยอยู่ในต่างประเทศหรือคุณไปประกอบธุรกิจอยู่แล้วคุณยังไม่ได้เริ่มซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรเลย
ต้องรอหลังวันที่18
คำแนะนำก็คือต้องรอหลังวันที่18แล้วถึงจะบิน
ใช่ครับ
ครับ
กลับได้
ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าเขาต่ออายุคำสั่งนั้นไปถึงวันที่18เมษายน
ครับ
ฮะ
ซึ่งแต่ว่าการต่ออายุคำสั่งนั้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกันนะคือ
ครับ
ครับ
อาจจะน้อยลงมาหน่อยแต่ว่าก็มันก็มีเหมือนกัน
ครับแต่คนไทยก็ต้องเบาๆมุมมองนะครับว่าคนไทยจากต่างประเทศเนี่ยเป็นตัวเชื้อโรคเนี่ยนะครับคือ
อืม
ต้องยึดหลักก่อนว่าคนไทยทุกคนคือคนไทย
ครับ
นะครับเขาจะมีเชื้อหรือไม่เนี่ยเราไม่รู้หรอกเพราะเราไม่ใช่ห้องแลบ
อ่าฮะ
คนที่รู้นี่คือคนที่ชื่อว่านายห้องแลบ
อ่า
นามสกุลวิทยาศาสตร์
ครับ
ตราบใดก็ตามที่นายห้องแลบวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่ได้บอกว่าใครติดเชื้อเนี่ย
ฮะ
เราไปพูดไม่ได้ว่าคนเหล่านี้ติดเชื้อเราห้ามเข้าประเทศ
ใช่
คืออันนี้เป็นอคติเกินไปเพราะว่าจริงๆคนทั่วโลกเขาก็ระวังคนไทยเหมือนกัน
ครับ
ไปลาวไป เนี่ยเขา
อืม
ก็มีจำนวนมากที่ติดเชื้อจากไทยไปลาว
ครับ
อืมใช่แล้วก็แต่ว่าดีเบตนี้มันมีเยอะโดยเฉพาะอย่างเช่นคนที่แสดงความคิดเห็นอย่างคุณจาตุรนต์ฉายแสงเนี่ยอดีตรองนายกรัฐมนตรีซึ่งบอกว่าตราบใดที่ถือสัญชาติไทยเนี่ยไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเนี่ยเขามีสิทธิ์เดินทางกลับประเทศ
ครับ
ครับ
ถูก
อันเนี้ยมันเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่สุดแล้ว
ฮะ
ถูก
ในการเป็นพลเมืองไทย
ใช่
นะเพราะฉะนั้นต้องช่วยเหลือกัน
ทีนี้คนอาจจะอารมณ์ค้างไอ้ภาพอาทิตย์ที่แล้วที่มันมีเรื่องกักตัวไม่กักตัวไม่กักตัวผมว่ามันมาจากอารมณ์ค้างเรื่องนั้นมากกว่าซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนที่กลับมาก็เข้าใจอยู่แล้วต้องผ่านการกักตัว
อืม ครับ
นะครับภายใต้การดูแลของรัฐหรือว่าในสถานที่ของรัฐเพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาอย่างคราวที่แล้วซึ่งเกิดจากความสับสนหน้างานเนี่ยมันก็จบไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้อีกเราก็ต้องกลับมายอมรับว่าคนไทยจากต่างประเทศเขาคือเจ้าของแผ่นดินนี้เท่าๆกับพวกเรามีสิทธิ์กลับได้
ครับ เมื่อวานนี้ผมฟังนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินแถลงเนี่ยนะฮะในช่วงระยะเวลาที่ท่านพูดถึงตัวเลขแบบ50กว่าคนเนี่ยซึ่งมัน
เมื่อวาน38
เมื่อวาน38เมื่อวานน้อยกว่าวันก่อนนั้นนะ 51พอ51แล้วพอแล้ว38เนี่ยนะฮะเสร็จแล้วจะอยากจะรู้สึกดีๆนิดนึงเนี่ยก็ไม่ได้
51 ฮะ
กลายเป็นว่าเมื่อวานเนี่ยโฆษกโควิด โฆษกสบคเนี่ยนะขอไปศูนย์โควิดเนี่ยนะ บอกว่าอย่าเพิ่งวางใจ
ฮะ
ซึ่งผมแค่คิดอยู่ในใจว่าเฮ้ย ขออยากวางใจนิดนึงได้ไหมเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยวางใจอ่ะคนอื่นที่อยู่รอบด้านเนี่ย
ครับ
เขายังตื่นตระหนกกันอยู่ไงเขาไม่ได้เห็นตัวเลข38มันน้อยไงแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเลข38มันน้อยแล้วผมอยากจะวางใจนิดนึงอ่ะ
ครับ
ครับ
เมื่อวานเจอโฆษกศูนย์โควิดบอกว่าอย่าเพิ่งวางใจ
ครับ
เหมือนกับว่ากำลังจะบอกว่าคุณตื่นตระหนกต่อไปนะ ถึงไม่ได้พูดอย่างนั้นน่ะแต่ว่ามันเหมือนกับ เหมือนสื่ออย่างนั้นน่ะผมรู้สึก
ฮะ
ครับ
ก็อย่าเพิ่งวางใจ
อย่าเพิ่งวางใจ
ไม่ได้จริงๆอันนี้ข้อเท็จจริงคือยังวางใจไม่ได้จริงๆแต่ว่า
อ๋อเพราะมันจับขึ้นมาสูงได้
แนวโน้มเนี่ยมันจำกัดเขตและมันเห็นแล้วว่ากลุ่มไหนอย่างไรซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี
ถูก ถูก
อ่า
เพราะว่าแปลว่าป้องกัน
คือถ้าเกิด
super spreader ได้
ใช่คือถ้าเกิดรู้ว่าติดเชื้อมาจากกลุ่มไหนอย่างไรเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาระบาดถ้าไม่มีปัญหาระบาดก็แปลว่าเอาทุกคนล็อกเป้าเข้าสู่ระบบสาธารณสุข ใช่ไหมครับแล้วระบบสาธารณสุขของเราเนี่ยแข็งแรง
อ่าฮะ ครับ
นะครับหมอก็ทำงานได้ดีนะครับแล้วเรามีกลไกอสม
อืม
มีกลไกพยาบาลมีกลไกรักษาฟรีแล้วตอนนี้กลไกเรื่องการตรวจห้องแลบนะครับกรมควบคุมโรคก็เติมไปอีกต้องหลายเครื่องแล้วศักยภาพในการตรวจก็จะพุ่งเป็นประมาณ
อืมอืม
20,000 ต่อวันได้แล้วเนี่ยผมว่าคือดูปัจจัยทุกอย่างของประเทศไทยเนี่ยเราไม่มีทางเกิดอะไรที่เลวร้ายอ่ะ
ครับครับ
เราไม่มีข้อให้พลเอกประยุทธ์เอาไปทำโคฟิวเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มี
คุณมีเครื่องตรวจ เชื้อเข้ามาเพิ่มเครื่องตรวจ PCR เพิ่ม
ครับครับ
คุณมีบุคลากรสาธารณสุขเติมมาอีก 40,000 คน
ครับ
นะครับสปสช.บัตรทองเคลียร์กับโรงพยาบาลเอกชนทั้งหมดแล้วว่าต่อไปนี้ติดเชื้อโควิดเข้าเอกชนสปสช.จ่ายให้หมด
ดูแลได้ ปลอดภัย
สาธารณสุขปรับเกณฑ์ PUI ผู้ป่วยซึ่งเข้าเกณฑ์สงสัยว่าจะต้องตรวจเนี่ยลดเกณฑ์ลงมา
ฮะ
ตรวจง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องตรวจยากจบไปเรื่องตรวจฟรีในเอกชนจบไปเรื่องอสมดึงคนเข้าระบบจบไปเรื่องเครื่องตรวจจบไปมันมีสี่ปัจจัยเติมเข้ามาไม่มีปัญหาอะไร
โอเค งั้น ครับ
ฮะ
เลยในประเทศนี้
งั้นแสดงว่าในระดับผู้ป่วยซึ่งมีอยู่ถ้าไม่ได้สูงไปมากกว่านี้เนี่ยนะฮะระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนั้นรับได้โดยที่สมมุติว่าคุณป่วยขึ้นมาเนี่ยคุณเข้าไปตรวจ
ครับ
แล้วถ้าติดเชื้อเนี่ยเขาพร้อมรักษาอาการคุณถ้าเกิดมันไม่ใช่แบบจำนวนตัวเลขกระโดดขึ้นมาเป็นพันๆอะไรเงี้ยนะ
ฮะตัวเลขกระโดดหรือเปล่ายังคาดการณ์ไม่ได้เพราะว่ามันจะเริ่มมีการระดมตรวจและการตรวจระดมตรวจเนี่ยมันเริ่มมาสักพักหนึ่งละที่จะเป็นการตรวจเชิงยุทธศาสตร์เช่นบางลาป่าตองที่ภูเก็ตเขาก็จะระดมตรวจที่นั่นเพราะมันมีการแพร่ระบาดชุกใช่ไหมมันก็เขาก็ซีลทั้งหมดล็อกดาวน์ทั้งหมดแล้วระดมตรวจซึ่งเป็นอันเนี้ยเริ่มแก้ปัญหาได้
ครับ
จับต้องได้
ครับเฮ้ยแต่ว่าเวลาผมเปิดโซเชียลมีเดียมาแล้วผมเห็นพาดหัวซึ่งก็ไม่ใช่ fake news นะมันพาดหัวอย่างนี้จริงๆเนี่ยในหลายสำนักข่าวว่าพัทยาล็อกดาวน์
ครับ
ครับ
ภูเก็ตที่ป่าตองล็อกดาวน์
ครับ
กระบี่ที่เกาะลันตาล็อกดาวน์เนี่ยหลักๆมันคือการล็อกดาวน์ดูตรวจคนที่เดินทางเข้าออก ใช่ไหมคือนั่นคือหลักๆในการคัดกรองคน
ใช่ฮะ ใช่ ฮะ ฮะซึ่งเราเห็นภาพเป็นกลุ่มเฉพาะมากขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่าสถานการณ์เนี่ยตามหลักแล้วแนวโน้มแบบนี้ต้องถอยเคอร์ฟิวถอยสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว จำกัดบางพื้นที่แทน
ซึ่งดูเหมือนว่าเขาก็ทำอย่างนั้นนะ
เช่นพุ่งเป้าบางพื้นที่
เขาพุ่งเป้าบางพื้นที่แต่ว่าดีเบตเรื่องเคอร์ฟิว24
ครับ
ชั่วโมงในกรุงเทพซึ่งมันเหมือนกับมีก่อนหน้านี้เพราะมันมีข่าวลือ
ครับ
ในวันนี้ มันก็เบาลงแล้วใช่ไหมคือ
ผมว่ามันเบาลงนะแล้วกระแสสังคมก็ด่ารัฐบาลเยอะนะพูดตรงๆเพราะว่ารัฐบาลก็รับรู้ได้ว่าคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะ
ว่าถ้าทำเคอร์ฟิว24 ชั่วโมง เตรียมไว้เฉยๆหรือเปล่าแต่ว่าไม่ได้ปล่อย
แต่ว่า ใช่คือมันมีการขู่ไม่ใช่ขู่มหาดไทยเขาเตรียมแผนใช่ไหมมันก็เลยทำให้คนตกใจแต่ว่ารัฐบาลดับกระแสนี้เอง บิ๊กตู่เป็นคนบอกเองไม่มี
บอกว่ายังไม่ถึงขั้นทำ
คือของมหาดไทยเนี่ย อ่านตั้งแต่ต้นก็รู้ว่ามันไม่ใช่แผนเคอร์ฟิวนะ
ฮะ
มันเป็นแผนซึ่งเขาจะต้องมีการล็อกบางพื้นที่
ไอ้4-5 ข้อนั้นแหละ
ก็คือเขาต้องมีการล็อกบางพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่เสี่ยงอย่างบางคอนโดบางหมู่บ้านบางตำบลอย่างเงี้ยแล้วที่ผ่านมามันมีปัญหาเรื่องงบนะครับไม่มีปัญหาเรื่องระดมอย่างภูเก็ตเนี่ยผมเข้าใจว่าที่มันมีการออกคำสั่งเนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยจะเป็นการออกคำสั่งโดยให้แต่ละเทศบาลไปดูแลกันเองไม่ใช่ผู้ว่า
ฮะ ครับ ครับ
นะครับผมว่าอันนั้นเป็นการบริหารทรัพยากรเพราะว่าผู้ว่าไม่มีกำลังมากพอ
อืม
ต้องเอาเทศบาลเอาอะไรเนี่ยมาเป็นเจ้าภาพ
อืมอืม
ผมคิดว่าคำสั่งมหาดไทยเนี่ยเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาบริหารจัดการเรื่องกำลังคนเรื่องทรัพยากรว่า
อืม
ใครจะดูแลจุดไหนกันไม่ได้เกี่ยวกับเคอร์ฟิวแต่ว่า
ครับ
คนไปอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจ
แต่ การเข้มเฉพาะจุดตามอัตราการระบาดในแต่ละพื้นที่นี่ก็เป็นดูเหมือนว่าเป็นทิศทางในการบริหารที่ลงรายละเอียดได้ดีนะในมุมหนึ่ง
ครับ ฮะ
แล้วผมว่าตอนนี้เนี่ยมันเราเห็นภาพว่ากลไกหลายอย่างของประเทศมันฟังก์ชันไงครับปลื้มคือ
ครับ
อสม.ก็ทำงานดีใช่ไหมครับพวกแพทย์ประจำตำบลก็ลงพื้นที่หนักนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งคนชอบด่าว่าเป็นกลไกราชการเขาก็ทำงานหนักเพราะว่ามันกลายเป็นเหมือนกับแต่ละที่ก็แข่งกันไงว่าตัวเองจะมีผู้ติดเชื้อน้อยๆได้ยังไงเพราะในเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย
ฮะ อ่า ฮะ
คือแทบจะหาเรื่องกันแล้วว่าเฮ้ยมึงโควิดหรือเปล่ามึงโควิดหรือเปล่า
ทุกคนระวังกันมาก
คือกลายเป็นกลัวจนเกินกว่าเหตุไปแล้วตอนนี้ซึ่งมันก็ไม่ดีในด้านหนึ่งแต่ในด้านนึงคือมันสกัดการระบาดได้แต่มันไปเกิดปัญหาใหม่คือการละเมิดสิทธิ์คือการเหยียดกัน
ครับใช่ใช่ สกัด อื
นะครับแต่ว่าในเรื่องสกัดเนี่ยมันมีกลไกพิเศษคือความสุดโต่งของคนไทยในเรื่องความกลัวเนี่ยมันกลายเป็นคุมได้เหมือนกันในเรื่องแบบนี้
ครับ งั้นแสดงว่ามองในมุมหนึ่งคุณชูวัฒน์เผลอๆก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยจะสามารถควบคุมสถานการณ์การระบาดของโรคนี้ได้
ใช่ ใช่คือถ้าในพื้นที่โดยรวมแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหา การเพิ่มขึ้นแล้วของการระบาดนะ
ฮะ
ต้องเปิดแต่ก่อนเปิดต้องเตรียมนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็เปิดนะคือเตรียมหนึ่ง
ไม่ใช่เปิดหมดทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาระบาดเหมือนเดิม
ใช่คือไอ้ชุมนุมแออัดยังไม่ได้
แน่นอน
เรื่องใส่หน้ากากยังต้องมี
สนามมวยยัง
social distancing สามมวย
เว้นไปก่อน
เลิกไปก่อนก็ได้
คือเว้นไปก่อน
มันดู
มันไม่ได้จำเป็นนะ
ต้องดูเส้นไหม
ไม่ใช่คือบางเรื่องเว้นไปก่อนได้สักพักให้มันอุ่นใจ
ใช่
คือประเภท
ฮะ
ห
original spreader เนี่ย
รือว่าถ้าเจ้ากรมกับพวกอยากต่อยมากก็ต่อยกันเอง
ใช่
ไม่ผมคิดว่าเขาไม่กล้าไม่มีใครกล้าไปสนามมวยตอนนี้อยู่ดี
ไม่ให้เจ้ากรมต่อยเองคนเดียว
คือแต่ว่าที่ผมพยายามจะบอกคืออย่างนี้ ผมไม่ได้จะซ้ำเติมฝ่ายค้านนะ
ครับ
แต่บิ๊กตู่เอาอยู่หรือเปล่าล่ะถ้าบิ๊กตู่เอาอยู่ ต่อให้คุณวิพากษ์วิจารณ์เขานี่จะกลายมาเป็นผลงานแล้วผมไม่มีปัญหานะที่เขาจะชูเรื่องนี้เป็นผลงานนะถ้าจะชูเนี่ยเชิญเลย
ฮะ ฮะ ผมเชื่อว่าเขาห่วงเรื่องเศรษฐกิจเพราะว่ามันจะเป็นจุดตายเขา หนักกว่าโควิด
โควิดเอาอยู่แล้วอ่ะในที่สุดอะ
ถ้าคื
ผมว่าไม่มีใครรู้สึกว่าเป็นผลงานพลเอกประยุทธ์นะทุกคนรู้สึกว่าเป็นผลงานของกระทรวงสาธารณสุข
อ
และทุกคนช่วยกัน
อันนั้น ก็จริงคือแพทย์เหนื่อย
อันนั้น
ผมว่างานนี้เนี่ยนะถ้าเกิดไทยระบาดน้อยแล้วมีใครประกาศว่านี่ผลงานตัวเองคนเดียวเนี่ยหมานะ
ใช่ใช่ ตาย
ไม่ได้
ฮะถูก
หมาเลยนะ
มันผลงานแพทย์มากกว่า
ไม่
ยิ่งไม่ใช่หมามันจะเป็นหมาขี้เรื้อนเลยนะ
ครับครับ
แต่ผมไม่เชื่อว่าเขาจะล็อกดาวน์ยาวๆโดยไม่มีเหตุผลผมยังหวังว่าหลังสงกรานต์เนี่ยเขาจะเปิดแล้ว
โอเคคุณชูวัฒน์ยังอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่ซึ่งผมออกมาจากกลุ่มนั้นแล้วเพราะว่าผมไม่อยากอกหัก
ฮะ ฮะ
ผมเลยเผื่อใจไว้ว่า
ไป 30 เมษา
จะต้องใช้ชีวิตอย่างนี้จนถึงผมเผื่อไว้ถึงสิ้นเดือนพฤษภานะ
ครับ
เพราะว่าผมรู้ว่าเขาซาดิสนิดๆผมรู้ผมเข้าใจคนอารมณ์ซาดิสบางทีอยากจะให้สุดขั้ว
พฤษภาเลยเหรอ พฤษภามันไม่ได้มีปัญหาเศรษฐกิจอย่างเดียวนะมันมีปัญหาทางสังคมด้วยคนในบ้านจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่เดี๋ยวทะเลาะกันในบ้านจนบ้านแตกแต่ประเด็นคืออย่างนี้
ฮะ ฮะ
เราในบ้านเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
เดี๋ยวผมหาบ้านส่งอาจารย์ศิโรตม์ไปอยู่ที่ทะเลาะกันจนบ้านแตกมีนะฮะอยู่กันทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
โอ้โห
self quarantine เนี่ยมันนำมาสู่ภาวะ depression นะ
ใช่
ผมมีบทความให้อ่านด้วย
คิดดูว่า เยาวชนในประเทศไทยเนี่ยมีกี่ล้านคน
โอ้โห
ต้องอยู่กับบ้านเนี่ยวัยรุ่นอยู่กับบ้านเนี่ย
ต้องอยู่กับพ่อกับแม่ทั้งวันเนี่ย
บ้าแล้ว
ไม่แต่อยู่กับบ้านเขาไม่ได้บังคับให้อยู่แต่กับพ่อกับแม่คุณก็เดินออก
บ้าได้นะ เฮ้ย
โอ้ยบ้าน
นอกบ้านไป
ไม่ได้
ไม่บ้านส่วนใหญ่เล็กฮะ
บ้านส่วนใหญ่เล็กจริงๆวันนั้นผมก็คิดเรื่องนี้แหละเพราะว่าการกักตัวอยู่ในบ้านสำหรับคนบางคนซึ่งยากจนเนี่ย มันเป็นการกักตัว
แต่เขาไม่ได้บังคับให้คุณอยู่แต่ในห้องนี่ครับคุณก็เดิน
ก็เขาไปปิดสวนชุมชนผมโมโหมากนะโทษทีที่เขาปิดสวนหลวงร.9ที่ผมไปเดินหน้าใกล้ๆบ้านผมใกล้ๆบ้านคุณป้าทุบรถอ่ะ
ฮะ
เขาไปปิดสวนทั้งสวนชุมชนเนี่ยมันเป็นที่ที่แบบเดินสูดอากาศได้แต่ว่าผมเห็นข่าวนี้โทษที
ครับ
ผมดูที่ฝรั่งเศส เขาห้ามคนไปออกกำลังกายในช่วงเวลากลางวันผมก็เลยนั่งคิดว่า
เพิ่งห้ามเอง
เผลอๆเขากลัวเรื่องเดียวกันก็คือกลัวมันแบบมันติดในระหว่างที่ออกไป
แต่สิงคโปร์ไม่ห้ามนะ
สิงคโปร์ไม่ห้ามสิงคโปร์
เยอรมันก็ไม่ห้ามนะ
คือเขากลัวเป็นสนามมวย เป็นจุดที่รวมตัวกัน
ไปรวมตัวกัน
เช่นคุณไปรวมตัวกันเต้นไทเก๊กอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาส
ออกกำลังกายแอโรบิกส์ เพราะที่ฝรั่งเศส
แต่มันก็มีวิธีหมายฝรั่งเศสมันเพิ่งตายสูงสุดไง
เพิ่งว่ายอดเพิ่งสูงมาก
มันว่าไม่ได้ไง
ฮะ
แต่ว่าบางประเทศจะมีความพอดีนะในมาตรการ
ผมว่าสิงคโปร์กับเยอรมันเนี่ยพอเหมาะพอควรคือประชาชนเนี่ยไปที่สาธารณะได้นะแต่ไปเราต้องอยู่ห่างๆแล้วมีเจ้าหน้าที่ คอยกำกับ
ครับ
คุณไปสวนนี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาบอกเฮ้ยใกล้กัน2 เมตรแล้วนะไม่ได้ถ้าอยากจะกอดเกิดอะไรกันเนี่ยก็เอามือแม่นาคต่ออย่างเงี้ยอย่ามาเบียดกัน
คือ ครับ มาตรการของแต่ละประเทศเนี่ยจะมีความเข้มข้นแตกต่างกันแล้วแต่สถานการณ์ด้วยแต่ว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้พรกฉุกเฉินแต่ว่าเขาก็เน้นชัดนะนายกอาเบะเขาบอกว่าไม่ได้ปิดล็อกดาวน์ประเทศแบบประเทศอื่น
ครับ ฮะขอความร่วมมือแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วไงถ้ารัฐบอกว่าขอความร่วมมือทุกคนพร้อมอยู่ในวินัยเลย โดยนิสัยเขา
นะครับก็เมื่อกี้พูดถึงผลงานของรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือมันไม่น่าเชื่อแต่จริงนะประชาชนเนี่ยค่อนข้างยอมรับนะฮะ ในค่อนข้างพอใจนะกับการทำงานของรัฐบาลตอนนี้มีผลโพลออกมาที่ผมแทรกเรื่องนี้ขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้รองโฆษกประจำสำนักนายกเนี่ย เขาคุณไตรสุรีไตรสรณกุลเนี่ยเขาบอกงี้ฮะ การดำเนินนโยบายของรัฐบาลที่ประชาชนรับทราบมากที่สุดเนี่ย นะฮะคือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
คุณเรียนโพลรัฐบาลนะครับ
อ่ะนี่เป็นโพลที่เป็น
ไตรสุรีเขาแถลงโพลรัฐบาลครับ
อ๋อของ DE
นั่นแหละคือเรามาถึงยุคที่รัฐบาลทำโพลตัวเองแล้วอะ
ของ DE ความพึงพอใจในการในภาพรวม
โพลรัฐบาลแถลงโดยรองโฆษกรัฐบาล
และ เสนอครม.รับทราบด้วยโอเคได้กำลังใจมีคน
ไม่แต่ว่า
โพลพี่บีแถลงโดยรองโฆษกจากภูมิใจไทยว่ารัฐบาลงานดี
แต่โพลออกมาผ่านนะ 41.7% เนี่ย
ไม่ผ่านพี่บีก็หลุดจากตำแหน่งนะครับ
ครับ
<laughs> โพลพี่บีครับ
แต่มันเป็นโพลที่ DE ทำมานะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณชูวัฒน์กระทรวงดีอีนี่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำโพลอะ
ทำโพลกับ fake news
ไม่ใช่เฮ้ยอย่าไปว่าเขาเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้นี่มันขนาดนั้นเขามีงานที่เขาทำอยู่จริงๆที่
ยังไม่เห็นงานน่ะ
ไม่แต่
ไม่ใช่เรื่องพวกนี้
อันนี้
คือไอ้นี่มันสีสัน
คือ
สำหรับประชาชนแล้วรับรู้ได้เท่านี้แหละฮะ
ขอ
มันมีเรื่องที่ไม่ได้เป็นสีสันมี
อยากทำโพลไหมล่ะโพลดีอีอ่ะ
นี่
แต่ขอร้องนะทั้งพี่บีทั้งคุณไตรสุรีว่าโพลรัฐบาลเนี่ยครั้งนี้พอแล้วนะครั้งสุดท้ายมันไม่น่าเชื่อถือ
ตลกดีฮะ
มันเหมือนสมมติอยู่ดีเกิดฝ่ายค้านเพื่อไทยอนาคตใหม่ทำโพลรัฐบาลอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะใช่ไหมหรือรัฐบาลไปทำโพลว่าเพื่อไทยอนาคตใหม่ทำงานห่วยไหมเนี่ยมันก็ไม่เหมาะ
ครับ ครับ
คือคุณพุทธิพงษ์ทำโพลว่ารัฐบาลงานดีแล้วรองโฆษกแถลงว่าโพลของคุณพุทธิพงษ์แสดงว่ารัฐบาลงานดีเนี่ย
นี่ผมอุตส่าห์มีเจตนารมณ์ที่จะนำเสนอผลของโพลเมื่อกี้นี้เพื่อ
แต่มันโพลรัฐบาลเนี่ยครับ
ให้สอดคล้องกับความที่คนพอใจผลงานรัฐบาล
คุณปื้มหนังสือพิมพ์เขายังไม่ลงหน้าหนึ่งเลยไม่มีใครรายงานข่าวนี้เลย
โอเค ได้งั้น
ไม่มีเลย
ผมเอาสคริปต์ส่วนนั้นแยกออกไปก่อนแล้วกันนะฮะ ครับ
ดูสายอวยอย่างไทยโพสต์อวยหรือเปล่าเนี่ยโพลรัฐบาล
คือ
โทษนะฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โพล อย่างไทยโพสต์ยังไม่รายงานโพลรัฐบาลเลย
ครับ ครับ
อย่างไทยโพสต์ยังไม่รายงานเลย
ครับนะฮะ
มีคุณปื้มมาครับรายงานคนเดียวรับงานป่ะเนี่ย
ครับครับ ไม่ใช่คืองี้ตอนแรกผมเห็นมันข่าวมันโดดดีมันโดด
มันโดดจริงๆผมก็ดูแปลกๆว่าทำไมอ๋อต้องการให้กำลังใจกันผมก็คิดไปอย่างนั้นว่า
ข่าวมันโดด
โดดเด่นหรือโดด
อ๋อต้องก
ดี
ด้อยหรือโดดลงเหว
ารให้กำลังใจครม.แต่ว่ายังไงก็ตามภาวะชุลมุนแบบนี้เนี่ยมันวัดไม่ยากมันวัดไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็อยู่ในวงขีดของเราอะอยู่ใน Twitter อยู่ในโซเชียลซึ่งล้วนแล้วแต่ด่ารัฐบาลนี้ทั้งสิ้น
ครับ ครับ
เฮ้ยแต่ว่าวิจารณ์ในขณะที่ก็ลุ้นให้เขาคุมการระบาดให้อยู่นะเพราะว่าทุกคนได้ประโยชน์
ก็เป็นเรื่องปกติประชาชนก็ต้องวิจารณ์รัฐบาลใช่ไหมแต่ไม่ได้แปลว่าอยากจะให้รัฐบาลล้มหายตายจากแต่วิจารณ์ก็อยากให้ทำงานให้ดีแต่ไม่ได้แปลว่าห้ามประชาชนด่ามันคนละเรื่องกัน
ทุกคนได้ประโยชน์ ครับ ครับนะฮะ ครับครับนะฮะ มีหลายประเด็นซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการเยียวยามาตรการ ที่จะมีไว้ในการช่วยผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนโดยทั่วไป ตกลงแล้วเนี่ยนะฮะมาตรการเยียวยานะครับที่เขาออกมาเนี่ยนะฮะถ้าไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับ มีหลายเรื่องนะครับมีหลายเรื่องแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยที่แจก 5,000 บาทนะฮะที่แจก 5,000 บาทเนี่ยก็ยังแจกเหมือนเดิมแต่ว่าเขายืดเวลาจ่ายออกไปเนี่ยนะครับให้เป็นทั้งหมดเนี่ย6
ครับ
เดือนไปเลยนะครับที่เขาพาดหัวข่าวกันว่าเป็น 30,000 บาทก็คือ 5,000 บาท
คูณ 6เดือน
ต่อ คูณ 6 เดือนไม่ใช่แค่3 เดือนเพราะฉะนั้นจะเป็นทั้งหมด 30,000 บาทคราวนี้
ครับ
ก็จะขยายเวลาในการจ่ายออกไปนะครับ
แต่ยังคงจำนวนสิทธิ์อยู่ที่9ล้านคนอยู่ซึ่งอันนี้ยังเป็นปัญหา
แต่9ล้านคนไม่ได้แปลว่าได้ทั้ง9ล้านนะ9 ล้านคนนี่คือคนที่มีสิทธิ์ได้
ฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็เข้าใจเหมือนคุณชูว่า9ล้านคนคือได้ไม่ใช่นะเพราะว่าไอ้วงเงินกองนี้มันประมาณ6แสนล้านใช่ไหม6แสนล้านนี่รวมเยียวยา 5,000 รวมเยียวยาเกษตรกรด้วยเนี่ยพอเอา 30,000 แล้วเนี่ยมันได้เต็มที่ประมาณ 1.7 ล้านคนนะ
คือ
เกินนะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยไม่เกินมันไอ้ 60,000 อันนี้มันรวมเกษตรกรด้วยนะ
ไม่แล้ว
ฮะ คือถ้า 30,000 เนี่ย6เดือนนะฮะถ้า 30,000 คูณ10ล้านนะ
ครับ
ก็คือ 300,000 เอง
เดี๋ยวก่อนกองนี้มัน
600,000 ฮะ
600,000 แต่มันรวม
600,000 แบ่งเป็น 3ส่วนก็คือเยียวยาไอ้
อืม
3,000 ไอ้ 5,000 เนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็เรื่องเกษตรกรและอีกอันนึงก็คือดูแลระบบสาธารณสุข
ทีนี้เกษตรกรเนี่ยประมาณ11ล้านนะ11ล้านคนนะ
600,000
อืม
เกษตรกรเขาอาจจะไม่จ่าย 5,000 ก็ได้เขายังไม่ระบุตัวเลข
แล้วสาธารณสุขอีกเข้าใจประมาณ 30,000 ล้านนะที่อยู่ในกองนี้
ครับ
กองนี้มัน600,000 ล้าน
เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่มีทางถึง9ล้านคนนะที่จะได้ 5,000 ไอ้ 30,000 เนี่ย
ได้ถ้า10ล้านคูณ 30,000 ก็คือ 300,000
ครับ
10ล้านคูณ 30,000 ก็คือ 300,000 เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยมันไปได้ไกลกว่านั้นแต่ว่าเขาแคปไว้ที่9ล้านแล้วเห็นว่าจะได้สิทธิ์แค่800,000ไอ้8ล้าน
ใช่เขาคาดกันว่าได้สิทธิ์ประมาณ 8
8 ล้านคน
ตกลงมันแล้วไอ้ตัวเลขที่คลังแถลงเมื่อวานว่า
ล้านคน
1.6 ล้านคนมันมาจากไหนมันตัวเลขมันงงหมดเลยนะคลังแถลงตอนเย็นว่า
อันนี้เขาบอกว่าผู้ที่ลงผ่านเกณฑ์แล้วก็จะได้รับเงินในวันที่8เมษายนเนี่ยกว่า 1.6 ล้านราย ก็จะได้รับสิทธิ์นี้อันนั้นคือ
อันนี้คือล็อตแรกที่ลง
ช่วงแรกๆแต่ว่าวันแรกๆเนี่ยจะอยู่ที่
ที่เขาตรวจสอบสิทธิ์
250,000 รายนะฮะแต่ว่าในที่สุดมันจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นคราวนี้มาตรการอื่นๆนะครับมาตรการดูแลเยียวยาโควิด
ฮะ
-19 ระยะที่3มีพรก.กู้เงินเพื่อการเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจวงเงิน1ล้านล้านบาทคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ภายในเดือนเมษายน 63 6แสนล้านบาทด้านซ้ายบนจอเนี่ยนะฮะมีเยียวยาประชาชน6เดือนเยียวยาเกษตรกรแล้วก็ดูแลด้านสาธารณสุข ด้านขวานะครับ4แสนล้านบาทแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมสนับสนุนและสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจชุมชนสนับสนุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในระดับพื้นที่ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไป
ฮะอันนี้นี่คือก้อนคลัง1 ล้านล้านแบ่งเป็น600,000กับ400,000 600,000เนี่ยมีอันใหม่อยู่อันเดียวก็คือไอ้ 5,000 คูณ 6 เดือน นอกนั้นเนี่ยยังไม่เห็นโปรเจกต์ใหม่เลย
โอเค
ยังเกษตรกรเหมือนเดิมแล้วก็มีเรื่องดูแลระบบสาธารณสุขใช่ไหมอันนี้ก็ทำตามสถานการณ์โควิดแต่ว่าไอ้ก้อน 400,000เนี่ยไม่มีอะไรใหม่เลย
ครับ
ก็คือดูแลวิสาหกิจชุมชนซึ่งก็เดาได้ว่าก็อาจจะไปส่งเสริมโอท็อปส่งเสริมเติมเงินกองทุนหมู่บ้านรวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานก็คือไปเติมเรื่องรถไฟฟ้าสร้างนู่นสร้างนี่โครงสร้างพื้นฐาน
แล้วก็ยังมีที่แบ่งออกเป็นอีกอันนี้กราฟิกอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็น5 แสนล้านบาทเป็นพรก.ให้อำนาจธนาคารประเทศไทยออกซอฟท์โลน
ครับ
สินเชื่อใหม่อัตราดอกเบี้ย 2% SME มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน500ล้านบาท แล้วก็มีธนาคารพาณิชย์แล้วก็ SFI พักชำระหนี้ทั้งเงินต้นดอกเบี้ย6เดือนให้ SME ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน100ล้านบาท ด้านขวานะครับ4แสนล้านบาทนะอันนั้นพรก.ดูแลเสถียรภาพภาคการเงิน ตั้งกองทุนรวม BSF ให้ธปท.ซื้อขายหน่วยลงทุน ในกองทุนแล้วก็เสร็จแล้ว ถ้าไปดูอันถัดไปเนี่ยอาจจะอันนี้แยกออกเป็นกระทรวงการคลังวงเงิน1ล้านล้านบาทพรก.กู้เงิน ด้านขวาจะเป็นธนาคารประเทศไทยพรก.ให้อำนาจธปท.ออกซอฟท์โลนดูแลภาคธุรกิจเฉพาะ วงเงิน5แสนล้านบาทแล้วก็พรก.ดูแลเสถียรภาพภาคการเงิน4แสนล้านบาท นะก็อันนี้คือ เอาคร่าวๆเท่าที่เขาสรุปจากเมื่อวานนี้
ครับ
นะครับ
สรุปอีกทีก็คือจะมีออกกฎหมาย4ตัว
อืม
พรก.ของธนาคารแห่งประเทศไทย2ฉบับ
ครับ
1ฉบับเป็นของรัฐบาลคือของกระทรวงการคลังเนี่ยก็คือ1ล้านล้านบาท
อืม
อีกตัวหนึ่งจะเป็นพร
อืม
บเกลี่ยงบอ่ะพูดง่ายๆคือพรบเกลี่ยงบ
ฮะ
ปี63ที่มันใช้ตามกระทรวงต่างๆเนี่ยจะเกลี่ยแต่เขาจะไปเริ่มตอนมิถุนายน
ครับแต่ว่าของต่างๆที่ประชาชนดูเหมือนว่าในแต่ละครั้งที่มีวิกฤตอะไรเนี่ยต้องมานั่งเอาเงินที่มีอยู่เหลือมาซื้อบริจาคเนี่ยที่สเลปต้องมาซื้อบริจาค หรือคนต้องมาวิ่งเพื่อเอาเงินไปซื้อบริจาคอะไรเงี้ย ผมแค่หวังว่าในส่วนเนี้ย คุณจะแบ่งเงินสักส่วนหนึ่งไปซื้อของซึ่งคนปกติเขาต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากหรือเฟสชิลหรืออะไรเนี่ย มาแจกได้ไหมเพราะว่าผมรำคาญไอ้ดีเบตนี่เหมือนกันที่อย่างเช่นพอฟลุกเขาเปิดประเด็นเนี้ยแล้วก็มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นที่ว่าไอ้ของต่างๆที่คนต้องใช้แล้วก็ต้องมานั่งรอสเลปบริจาคอะ รัฐบาลเนี่ยแบ่งเงินจากส่วนนี้ไปซื้อได้ไหม
อืม
คือสำหรับเรื่องสาธารณสุขนะ
ฮะ
ที่จำเป็นนะ
เข้าใจว่า
ไม่งั้นต้องรอสเลปบริจาคอีกแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ก็อย่างเช่นเมื่อวานนี้เขาก็มีข่าวแล้วนี่ว่าจะซื้ออนุมัติเงิน800ล้านบาทซื้อหน้ากาก
ไอ้ของจำเป็นน่ะ
หน้ากากอะไรครับคราวนี้ 800
แบบไหนอะรีไซเคิลได้หรือไม่ได้อะ
ก็คงเป็นหน้ากากทางการแพทย์นะ
อ๋อ
สรุปแล้วก็คือว่า800ล้านบาทแล้ว200ล้านบาทเดิมของมหาดไทยที่ให้ไปสอนการผลิตหน้ากากทำหน้ากากผ้ารวมแล้ว 1,000 ล้านบาท
อืม
สำหรับทำหน้ากากแต่ CP ลงทุน100ล้านบาทเพื่อจะทำโรงงานผลิตหน้ากาก
ในสุดอาจจะต้องพึ่งศักยภาพของเอกชนที่เก่งๆในการผลิต
เขาแค่100 ล้านเอง
เขาอาจจะผลิตแล้วขายได้ถูกก็ได้ถ้าเกิดเขาเก่ง
ฮะของเราใช้พันล้าน
คือเขาอาจจะขายได้ถูกกว่าราคาที่กระทรวงพาณิชย์คุมอยู่ก็ได้
ครับ
ครับ
นะซึ่งไม่คือไอ้แต่เรื่องนี้มันทำให้ผมมานั่งคิดไง
ครับ
ว่าไอ้การทำของที่ประชาชนต้องการจริงๆเนี่ย ผมไม่ได้พูดถึงพวก soft loan อะไรพวกนี้นะผมพูดถึงว่าของประชาชนต้องการจริงเช่นหน้ากากและอื่นๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
ในที่สุดเนี่ย มันหนีไม่พ้นมานั่งพึ่งบริษัทรายใหญ่อย่างเช่นในกรณีของ CP ที่เขาลงทุนหรือแม้กระทั่งเซเลบมาบริจาคไงเพราะว่าผมรู้สึกรัฐบาลก็ยังไม่เข้าใจไอ้ประเด็นเนี้ย
รัฐบาลไม่มีเงินหรือรัฐบาลไม่มีน้ำใจ
ไม่คือผมเขาไม่ get ว่านี่บางเรื่องเขาต้องซื้อให้อ่ะ
หรือเขาไม่มีวิสัยทัศน์มันมี3เรื่องนะไม่มีเงินหรือไม่มีน้ำใจหรือไม่มีวิสัยทัศน์ คุณปื้มว่าเป็นเพราะเรื่องอะไรอะ
ผม
เงินเนี่ยเขามีแน่นอนใช่ไหมเพราะรัฐบาลงบปีละ3 ล้านล้านเรื่องไม่มีเงินตัดไป
เขาไม่เล็งเห็นถึงความสำคัญหรือเปล่าว่าบางเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าเขาต้องซื้อแจกเขาหรือคิดว่าเราเดี๋ยวเราไปซื้อจากบริษัทอื่นได้
หรือเขาคิดว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นภาระที่ประชาชนต้องดูแลตัวเองหรือเปล่า
เขาคิดว่าเป็นภาระงบประมาณ
อ้าว
ถ้าจะต้องซื้อหน้ากากแจก
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเขาจึงให้วิธีแบบให้หน้ากากผ้า
เอาก็โอเคก็ยังดีถ้ามันใช้ได้
ซึ่งเขาก็ทำหน้ากากผ้ากระทรวงอุตสาหกรรมก็ทำ10 ล้านใช่ไหมมหาดไทยท้องถิ่นก็ทำเอง
แต่คนเป็นรัฐบาลถ้าคิดว่าการซื้อหน้ากากให้ประชาชนเป็นภาระคุณไม่ควรเป็นรัฐบาลนะเพราะขณะที่คุณมองว่าการหาหน้ากากให้ประชาชนเป็นภาระเนี่ย ประชาชนเลี้ยงดูบำนาญคุณปีละ 7-8 หมื่นนะเลี้ยงดูค่ารักษาพยาบาลลูกเมียคุณจนตายไปข้างหนึ่งนะ เลี้ยงดูค่าน้ำมันรถคุณ
ครับ
เลี้ยงดูสวัสดิการต่างๆจนคุณตายกันไปข้างหนึ่งนะ
มันเหมือนถุงยังชีพอะไอ้ของพวกเนี้ย
ถ้าเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยคิดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับ
แต่
ถ้าคิดอย่างนี้ก็อย่าเป็นรัฐบาลนะ
มันอาจจะใช้ไม่จบไงเพราะว่าหน้ากากแบบหน้ากากทางการแพทย์ถ้าแจกประชาชนเนี่ยมันต้องแจกทุกวัน
แล้วประชาชนส่งเสียเลี้ยงดูค่าเรียนลูกคุณพยาบาลพวกลูกเต้าโคตรเง่าสักการะคุณจนตายด้วยบำเหน็จบำนาญจนตายไปข้างหนึ่งมันก็ไม่จบเหมือนกันเรายังเลี้ยงคุณได้เลยนะ
วันละชิ้น แต่ถ้าเกิดเขาให้เป็นหน้ากากผ้าแล้วแจกจริงให้ทั่วถึงผมว่าก็โอเคถ้าหน้ากากผ้ามันใช้ได้จริงนะ
แบบรีไซเคิลได้
ฮะ
โอเค
มันก็พึ่งตัวเองได้ไม่ต้องมานั่งรอซื้อแล้วเข้าถึงคนจนก็เข้าถึงได้ง่ายกว่า
แต่ก็ต้องย้ำว่านี่เป็นมาตรฐานที่รัฐบาลในประเทศนี้ให้กับประชาชนใช่ไหม
ใช่
คือการดูแลประชาชนเป็นภาระเพราะฉะนั้นหน้าอย่างพวกคุณเอาหน้ากากผ้าไปพอ
ใช่ใช่ก็แบ่งไป
ซึ่งประเทศที่เจริญแล้วเขาไม่ได้ทำแบบนี้นะ
ฮะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะช่วงหน้านะมาสนทนาในประเด็นนี้กันต่อนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยสักครู่ครับ